Very well เอ้ย เอ้ย จะตาย เออแอบ
อุ๊ย
สั่นไหม เนี่ยเนี่ยเฮ้ยอยู่ทางซ้าย
ลง ลงโอ้ย
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไง พื้นที่ใหม่
จะไปหามันเหรออุ้ย แร่เฮ้ยอะไรอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเชี่ยไม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮียบอสบอส บอส CoreKeeper นะครับ วันนี้ <coughs> จริงๆ นัดเพื่อนไว้อีกคน นัดเพื่อนเบส เพื่อนเบส แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเบสยังไม่มานะคะ เดี๋ยวว่าเราจะสร้างโลกสร้างตัว แล้วก็เล่นกันไปก่อน เคยเล่นไปแล้ว แต่เป็นการไปเล่นกับเพื่อนแบบรวดเร็ว รวบรัด อันนี้จะเป็นอีก save หนึ่งที่จะมาเริ่มเล่นกันเองกับเพื่อนเบสนะฮะ โอเค พูดถึงตัว Game กันต่อก็จะเป็นแนวออกไปตีมอน ลงเหมือง หาของ ในขณะเดียวกันก็ต้องตีบอส มีบอสให้เราตี จริงๆ ประวัตินี่คือก็คือเป็นการเลือกอาชีพแหละ เป็นคนสวนดีกว่า เราทำสวนเป็นตัวละครรักสงบ เริ่มกันเลย ยิ่งใหญ่นะ เอฟเฟกต์ยิ่งใหญ่ว่ะ เราก็จะเอ๋ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เฮ้ย ตัวละครอย่างเฟี้ยวอ่ะ มันเท่อะไรขนาดนี้ นี่ไง นี่ไง แล้วก็จะได้เสียมทองแดงมาในการขุดพื้นใช่ไหม แล้วก็ได้บัวรดน้ำอันน้อย อันเล็ก ระดับเริ่มต้น วิธีเล่นก็ คล้ายๆ Minecraft เลย เริ่มมาก็เนี่ยตัดไม้ เพราะงั้นต้องใช้มือของเราฟาดไม้ หมับเขาให้ กดช่องเก็บของยังไง กดแท็บนะฮะ แมปก็คือกด M ทั่วไปเนาะ กด M ก่อนอื่นเลยเริ่มต้น กดแท็บนะจ๊ะ นี่คือโต๊ะไม้ มันก็จะบอกว่าเราต้องการไม้เท่าไหร่อยู่ที่มุมขวาล่างเห็นปะ ตีไปเลยจ้ะ ตีจนกว่าจะพอจ้ะ เราต้องตีมาเผื่อ craft torch ด้วย โอเค นี่ถือ torch ไว้ก็จะเห็น เก็บเห็ด เอาไปทำอาหารได้นะครับ ไอเทมไหนที่มันขึ้นว่าปรุงได้ อันนั้นคือเอาไปทำอาหาร คลิกวาง กดคลิกขวานะฮะ วางไว้ก่อนตามมุม อือหือ อุ้ย ได้เมล็ดพันธุ์ราก อันนี้ก็คือเอาไปปลูกได้อีก ขวานไม้ ต้องใช้ทองแดง ถึงจะมีตะเกียงติดตัว ในตัวเราเอาตะเกียงมาใส่ได้นะฮะ อันนี้ไว้ใส่กระเป๋า ใส่สร้อย ใส่แหวนสองอัน ใส่หมวก ใส่เสื้อ ใส่กางเกง อันนี้ก็เป็น skill ที่เรามี ที่สำคัญมากคือหลอดอาหาร ตอนนี้ของเราลดครึ่งหนึ่งแล้ว เห็นปะ ไม่ทำอะไรเลย เดินไปเดินมาลดครึ่งหนึ่ง เก็บของไปก่อน เก็บไปก่อน ไปขุดกัน เมื่อกี้เราเห็นทางนู้น เนี่ยอย่างเงี้ย ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไป อุปกรณ์เวลาเราใช้มันก็จะมีค่าที่ลดลงเห็นไหมข้างล่าง สมมุติเราขุดขุดไปอย่างเงี้ยมันมืดมากใช่ปะ แล้วเราอยากกดใช้ torch มาปักสลับไปกดที่สล็อตก็ได้ เลื่อน scroll เมาส์ก็ได้ แต่ถ้าเอาสะดวกก็คือกด shift เห็นไหม มันจะสลับให้ทันทีวาง ส่วนที่วิบวับอยู่ตรงนี้นั้นก็คือแร่ที่เราต้องการนั่นเอง เออ ขุดเข้าไป ใช้แร่เป็นแร่ทองแดงนะฮะ เวลาเราขุดก็จะได้พวกหินมาอะไรเงี้ย อันนี้คือเตาเผาก่อนเราได้มาเป็นแร่ทองแดง แล้วก็ต้องมาคราฟเตาเผาเพื่อที่จะเอาแร่ทองแดงเนี่ยมาเผา ต้องใช้หินยี่สิบขุดไปครับ ขุดไปเลยครับ ได้เตาเผามาแล้วจ้า ยังไงดี วางไหนดีวะ วางนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เอาแร่ใส่เข้าไป กดชิปนะ กดชิปแล้วก็คลิกซ้าย รอครับ ใช้ทั้งหมดกี่อันนะ เมื่อกี้ ในการสร้างหม้อทำอาหาร ใช้ไม้สอง แท่งทองแดงหก โอเค ครบหกอัน เราทำอันนี้ก่อน สร้างนี้ก่อน หม้อปรุงอาหารนะฮะ เอามาไว้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ง่ายดี วิธีการปรุง ต้องใช้ส่วนผสมสองอย่างในการปรุงนะคะ แล้วก็เราสามารถดูสูตรตรงนี้ที่เราเคยปรุงแล้วได้ เพราะงั้นตอนนี้เรามีแค่เห็ด เราต้องไปหาอย่างอื่นที่กินได้ก่อน เมื่อกี้ เอ้า เฮ้ย มีอะไรสั่นสะเทือนอยู่แถวนี้ด้วย บอสแน่ๆ มันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย สั่นน่ากลัวมาก นี่ไงสลาม อ๋อ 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 เดี๋ยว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 ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเบส
รู้ไหมหายไปไหนมา
หายไปไหน
หายไปนอน
Very well very well เอ้ย เอ้ย จะตาย เออแอบดีนะเกมนี้มันตายแล้วมันมัน save ของที่อยู่ในสล็อตข้างล่างนี้ให้ เราแค่ต้องเอาตัวรอดเพื่อไปเก็บหลุมศพ แล้วก็หลุมศพมาตั้งเป็นอนุสรณ์สถาน แล้วก็กลับไปสู้สลามต่อ
เดี๋ยวนะ
มันจะมีสลามกลมๆด้วยนะเว้ย สลามกลมๆนี่มันจะไม่ไม่ตีเรา ถ้าเราไม่ตีมันก่อน
สนามกลมๆ
ของพังมันต้องสร้างโต๊ะซ่อมด้วยนะ อืม ชิ้น ส่วนซ่อมแซ
In a place far away.
ม คราฟอะไรก็ได้ ย่อย เอาเข้าไปในนี้ ย่อย ได้เศษชิ้นส่วน เฮ้ย ม่วงมาเลย
อ้าวนี่กูนี่เอง <laughs> เฮ้ยสวัสดีครับ
ตัวคุณยังไม่มาครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
<laughs> เชี่ยท่าวิ่งโคตรน่ารัก
สวัสดีครับคุณเบส มันตามหันตามเมาส์เนี่ย
ซูมได้ไหม
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมันหันตามเมาส์
ใช่ โอเคฮะ คุณเบสฮะ เริ่มต้น
นี่ปล่อยแม่ง
เอ่อ เอ้ย
<laughs>
นี่ไง ปล่อยตี
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย คุณเลือกเป็นเชฟเหรอ
เออเฮ้ยกินเห็ดไหมครับ
เป็นเชฟก็จะได้หม้อมา ผมต้องไปตัดไม้ก่อนฮะ มาทางนี้ฮะ ผมจะพาคุณไปตัดไม้
ของ
นี่ไม้มันจะหน้าตาเป็นแบบ เป็นราก เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า นี่ ไม้มันจะหน้าตาอย่างนี้ ใช้มือ
ฮะ
ใช้มือทุบเลย เออใช่
<laughs>
<laughs> ใช้มือทุบเลยทุบให้หมดทุบให้หมด ใช
ปว่ด
มันมีหลอดอาหารด้วยนะ ทางเออซ้ายบนเห็นปะ มีพลังชีวิตกับอาหาร
อือฮึ
อาหารหมดก็ตายหา
ไอ้นี่ได้ใช้ปะ
ประมาณนั้น ใช้
อุ้ย
ใช้ <laughs> ใช้สิ
<laughs>
<laughs> ใช้เก็บอาหารสิ ถ้าใส่เห็ดสองอันมันเป็นไงวะ เฮ้ย ทำได้ด้วย เอาเห็ดวางสองช่อง
อุ้ย มันจะออกมาเป็นอะไรอะ ยังไม่ค่อยคุ้นยังไม่ค่อยชินกับไอ้นี่เลยฮะ
วิธีเล่นมันใช่ไหม บนนี้น่าจะมีนะ
ไอ้นี่คือเราขุด ขุดไปทางไหนเลยก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วมันไปไหนอะ
พอขุดมาแล้วมันก็จะมีบางพื้นที่ที่เป็นอย่างเงี้ย
หรือว่า อ๋อเป็นเทอร์เรียมุมมองแบบด้านบน
ใช่ ใช่ ตรงนี้น่าจะมีบอสว่ะเบส แม่งพื้น
ข้างบนเหรอ
ใช่ พื้นมันแบบเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเต็มเลย
มันสั่นน่ะ
อะไรอะ
มีบอสแน่เลย มันสั่นเบอร์นี้
กลับไงวะเนี่ย
เอ้ย
เรายังไม่มีอะไรเลยจะตีบอสได้เหรอ
ไม่ตี
<laughs> เฮ้ยตีมันเลยเฮ้ยอะไรนะ
นี่ มาดูมาดู อันนั้นสลาม เนี่ย
อ๋อ
มาดูอยู่แถวนี้มันสั่นอะ
อุ๊ย
สั่นไหม เนี่ยเนี่ยเฮ้ยอยู่ทางซ้าย
ลง ลง ลงน้ำได้ปะเนี่ยอ๋อไม่ได้
ลงไม่ได้ครับ เดินเดินไปมันก็ อุ้ย
เฮ้ยเราจะไปเหรอ
ไม่ไปแค่อยากดู มันไปไม่ได้อยู่แล้วมา ตอนนี้คุณต้องหา เอ่อ ไม้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ได้เอ้ยยังไม่ได้เลย
ไม้ เมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งเนี้ย
ข้างบนเหรอ
ใช่อยู่ด้านบนเนี้ย ตีไป
เฮ้ยดอกไม้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงไม้
เก็บได้เอาไปทำอาหารได้ ไอ้กล่องพวกนี้ กล่องไม้พวกนี้ตีได้นะ มันเผื่อมันมีของดรอปเนี่ย
เออ เห็ดนี่เราควรเก็บไปปะ
เออ เก็บก็ดี เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้จะตีมึง
เหี้ย
เอ้ย จะตายห่า
เฮ้ยเหี้ย อ๋อ เฮ้ยมันหิวเร็วจัง
ใช่ มันหิวเร็วมากเลย
อ๋อเห็ดแม่ง <laughs> เห็ดให้พลังงานอยู่นิดเดียว
ใช่ อันดอกนี่ก็เก็บได้นะ เป็นอาหารเหมือนกัน
มีอะไรที่มันดีกว่าเห็ดไหมอะ
นี่ไง ไอเอาดอกไม้ไปผสมกับเห็ดอะ หรือเอาแบบ
อ๋อปลาดาวมันคือ
มันมีพริก
เมล็ดปลูกเหรอะเมล็ดไม้
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นเมล็ด เอามานี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูก Thank you เดี๋ยวหาที่ปลูกก่อน
วิฟักทอง หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ พริก
เฮ้ยระเบิดมันใช้ขุดได้ด้วยวะ
ฮะ เอามาฟาดเหรอ
ว่าเอาไม่ใช่ก็ปาปาปาใส่ผนังไง
<laughs>
เนี่ย
ต้องวิ่งหนีปะ
ลองปาตรงนี้
เอ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ อุ้ยนี่ไง <laughs>
เฮ้ย <laughs> วิ่งหนีเลยแอะแค่นี้
เอา ไม่เห็นมีอ๋อ
แค่เนี้ย
มันน่าจะมีระเบิดใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
อุ้ย
<laughs> โคตรน่ากลัวเลย
แต่ระเบิดแบบแอะแอะ ปลูกต้นไม้แถวไหนดีวะเนี่ย มันต้องหาน้ำด้วยนี่หว่า
น้ำก็อยู่นั่นไงเดินขึ้นไปแป๊บเดียวใช่ไหม
อืม งั้นขุดบนนี้เลยแล้วกัน ขุดให้ถึงน้ำเลย
มันเพิ่มช่องได้ไหมหรือว่าช่องมัน
เพิ่มได้แต่ต้องเจอกระเป๋า
มีแค่นี้ อ่าเรียบร้อย โอ้โหแมปมันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใช่ ใหญ่มาก อ่าปลูก
อุ้ย
รากต้นไม้ไว้นี่
ลามหนาม มันมีดาบไหมอะเรามีอาวุธป่ะ
โอเค มีนะ ต้องนั่นไงใช้ไอ้นี่คราฟ ไปที่โต๊ะคราฟอะ
อุ้ยไม้ อุ้ยเอ้ยไม่ได้จะตีขอโทษ
<laughs>
โอ้ยโอ้โหเฮียสลามตีโคตรแรง
แรง
<laughs> โอ้
หลุมเด้งยัง หลุมเด้งยัง
เฮีย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับมาตีผม
<laughs> ผมรอดูคุณหลุมเด้งอยู่นะฮะ
<laughs> มันเป็นยังไงอะตอนตาย
ลองดูดิ
อุ๊ยเดี๋ยวค่อยลองดีกว่า
<laughs> เอ่อเบสกดแท็บขึ้นมาหน่อยดิ
<laughs> อ่าฮะ
เอ่อเห็นรูปหน้าตัวละครกับรูปดาวปะ
อ่า
กดรูปดาวอ่ะ มันคือ skill ที่เรามีนะ แล้วก็ถ้าไปกดตรง skill อีกทีนึงอ่ะ ถ้าเราเวลห้าเวลสิบใช่ปะมันจะไป
โอ้
up พวก skill tree พวกนี้ได้ กดแล้วไอ้นี่เลยนะ กดแล้วกดเลย
reset ใช้ใช้อะไรวะเนี่ย
ใช้เงินมันต้องไปเอาของมีค่ามาขายกับพวก เอ็น พี ซี อะไรเงี้ย
โอเคครับ อุ้ยเจอ
เจอแล้ว
เจอตรงที่หญ้ามันเกิดสูงสูงอ่ะ
อุ้ยนี่ไงไอ้เชี่ยแม่งเบสอยากเห็นบอสปะเจอแล้ว
เออเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยทางนี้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 
เอา
เห็นยัง
เฮ้ยโอ้โห
<laughs>
นี่มันตัวเชี่ยอะไรเนี่ย จะไปหามันเหรอ
ไม่หาไม่หาไปดูใกล้ๆไง พอแล้วพอแล้ว เอ๊ะเห็นเวลามันกระโดดขึ้นมาจะเห็นไอ้ไอ้เหมือนเหมือนสัญลักษณ์
เราต้อง
เขาเรียกอะไรว่าที่ขีดพื้นอยู่อะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอดู เห็นไหม
อ๋ออ่ะฮะ
เออเวลาเวลามันตายแล้วอะเราไปซื้อของ บูชามากับ เอ็น พี ซี อะแล้วเราก็เอามาบูชาเรียกบอสใหม่ได้
อืมฮึ อ๋อเรียกได้เรื่อยๆโอเค
ใช่ครับ อ่ะ
อุ๊
อ่ะ
อุ๊ย
ตีแล้วถอยตีแล้วถอย
เออ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เออ
<laughs>
Ancient Gemstone ทำไมความรู้สึกเหมือนเล่น Stardew อยู่เลยวะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ๊ยแล้ว เอาแผลกูจะตาย
<laughs> นี่เราควรทำอะไรก่อนวะเนี่ยหรือว่าขุดไปเรื่อยเลย
คือตอนเนี้ยมันมันมีมันคือมันมีหลายช้อยเว้ยจะทำบ้านก่อนก็ได้ทำเตียงอะไรเงี้ยหรือถ้าอยากสำรวจที่ใหม่แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเลยขุดออกด้านข้างด้านบนขุดถ้าขุดไปไกลกว่านี้มันก็จะเจอ
อือฮะ
พื้นที่อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อคนละไบโอม
ยังไม่ได้ขุดลงล่างเลยนี่ไงข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้ด้วย
เออเห็นข้างล่างเมื่อกี้ เอา สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย
<laughs>
เอ้ยอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรกูจนมุม
ในที่สุดคุณก็ได้สัมผัสรสชาติของการตาย
เอาแล้วมันไปไงเนี่ยตรงเอาตรงนี้
<laughs> อุ้ยเบล
<laughs>
ไม่ ไม่
แล้วแล้วเวลาคือแบบตีไอ้ตัวเนี้ย ต้องมาระวังตัวอื่นด้วย
เออ
เฮ้ยดอกทิวลิปเต็มเลยตรงนั้น
ดูมันสะท้อนน้ำโคตรสวยเลย
เออ
เฮ้ยสร้างสะพานไปไหม
วิอะไรอะ Hardberry Seed Hardberry
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ย
พื้นที่ใหม่เหมือนเป็นพวกหินเกลือ
เอาเหรอ <laughs> นึกว่าหิมะ
<laughs> นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้เวทเวท
สงสัยสงสัยกูหวังสูงไป
เอ้ยตีไม่เข้าตีไม่เข้าละ
อ้าว
ใช่ฮะ เราต้องทำอุปกรณ์ ให้มากกว่านี้กัน
ตั้งไว้นี่กันแล้วกัน
เฮ้ยมาตั้งด้วยกันดิเนี่ย
ไหนอะอ้าว
อนุสรณ์ ตั้งฝั่งนี้ การตายครั้งแรก
<laughs> ต้องบูชาไว้ตรงนี้
<laughs>
เฮ้ยสลัด
เอออันเนี้ยกินแล้วมัน กินแล้วเรืองแสงด้วยนะเว้ย
ไหนอะ
เนี่ยเห็นไหมมันมีข้าวอ่ะ
อุ้ย กินแล้วมีออร่าหน้าไม่หมอง
เออ
จริงๆอยากไปข้างบนให้มันสุดอะแต่ว่า
ข้าง
<coughs> ดูดิข้างบนมีแต่น้ำอะไปยากมากเลย
ได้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 ไม่เป็นไรหรอกไป
จะขึ้นไปตรงนู้นไหมหรือว่าจะขุดไปตรงนี้ตอนแรกจะขุดไปตรงเนี้ยแบบยาวขึ้นไปเลยแต่ว่า
เอ้ยได้ได้ขุดตรงนี้ก็ได้
<coughs> ใช่
ช่วยกันขุดมันจะเร็ว นะ
คูณสอง เฮ้ยนี่ไงขวาเฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย
อ๋อ
ตัน เป็ดตรงนี้วะ
น่ากลัวจัง เฮ้ยเผื่อเป็นดีบุกนี่ไงใช่จริงๆด้วยอ้าว
เฮ้ยดีบุกดีบุกดีบุก อ๋อดีบุกมันอยู่ที่ซ้ายโอเค
อ๋อ
ก็เด็ด อุ้ยอุ้ยทางนู้น เพชร
เฮ้ยไอ้บ้านนี่นี่มันคือบ้าน
ใช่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  เฮ้ยไปไงวะ
อ๋อไม่ใช่บ้านนี่หว่า นี่ เฮ้ยไปไหนพี่ พี่พี่ครับเข้า <laughs> อ้าว
<laughs> อ้าว อ้าว เดี๋ยวทางกลับเดี๋ยวปักทอชไว้เยอะ
เฮ้ย นี่มันฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย
ๆฟาร์มอะไรฮะ
ฟาร์มรัก
เฮ้ย มันเอาว่ะ <laughs>
<laughs> อุ้ยหิวข้าว
เฮ้ย
มันคืออะไรวะเนี่ยมันมันคือห้องที่มีแต่แบบ
ฟาร์มฟาร์ม
เป็นพื้นสลามไปหมดเลยอะ แล้วมันมีก้อนสลาม drop เต็มพื้นเลยอะ
หรอ
แบบตามทางอะเออมันคืออะไรก็ไม่รู้แม่งเหมือนล่อกูไปฆ่าเฮ้ยเชี่ยเชี่ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เบสเบส
มัน
<laughs>
มันเป็นเหมือนตัวหนอนอะไรก็ไม่รู้อะเอ้ยได้หมวกอีกแล้วเอาหมวกปะ
อ่าเก็บมา อืม
ท่าท่าถือ pickaxe เหมือนท่านั่นนะเหมือนท่าทหารถือปืนอะเวลาเคารพ หมดแถวตรง
ฮึบ <laughs>
<laughs>
ไปยังไงวะอุ้ย
เออนี่ตรงนี้
ต่อสะพานไปใช่ไหม
ไม่ไม่มันมีทางไปเนี่ยถึงแล้วเอ้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ
อุ้ยจุด
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อันนี้มันเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรวะ เหมือนเป็นถนนน่ะมันจะวงเป็นเป็นวงกลมรอบบ้านเราเลยเว้ยลองเดินดูดิ
อ๋อ
รอบแบบรอบแกนกลางอะ
เดี๋ยวหิวข้าวว่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย แร่เฮ้ยอะไรอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเชี่ยไม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮียบอสบอสบอส บอส อ๋อเหรอ
เฮ้ยทันไหมเนี่ยนะเอ้ยไอ้เชี่ยตามกูทำไมต้องมาตามกู เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห
โอเค มันไม่ใช่ถนนและมันเป็นด้วง <laughs> มันเป็นทางบอสอีดอก
อ๋อมันคือบอสมันมาจ่อไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเป็นทางบอส แม่งเอ้ย
มันคือบอสมาจ่อไว้
คือทางบอส ที่มึงถามว่า มีสลามก้อนสลามเต็มเลยอ่ะก็คือบอสอีเหี้ย
เออ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยหนอนเอ้ยเอ้ยหนอน
ไปถึงไหนแล้วอะ
เบสมึงตายเหรอ ไม่ได้ไปถึงไหนเลยเฮ้ยชิบหายแล้วโมโมโม
ยังยัง ไม่กลับเหรอ
หนอนเบสหนอน
เฮ้ยเฮ้ยจริง วางบล็อก
ไอ้เหี้ยหนอน
วางบล็อกทับแม่งเลย
เรามาจากทางไหนวะอ๋อทางนู้นทางนู้น
ตรงนี้ตรงนี้
เชยแล้วเพื่อนกูบอกเป็นถนนถนนพ่อมึงดิไอ้สัตว์
<laughs> ถนนบอสไงเฮีย
ถนนก็เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นทางโบส
ถนนบอส แม่งโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้
เราคือแบบอยู่ดีๆก็สั่น
แล้ว <laughs> อยู่ดีๆก็มาเพราะคือมาแล้วไม่ทำอะไรแล้วด้วยนะมาแบบขับผ่านไปอะ แล้วก็ไปอะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ตายปะ ไม่ตายใช่ปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัว
แล้วเมื่อกี้รอดได้ไงอะแบบ
เข้ามุม
อีกนิดเดียวอีกพิกเซลเดียวขาบอสมันก็โดนแล้วเมื่อกี้
ไอ้จริง ใช่ เข้ามุมก่อนเลยกูอะ เฮ้ย
อุ๊ยมาอีกแล้ว
ตัวโผล่อีกแล้ว
<laughs> ไม่อยากเข้าไปเลย
แต่มันน่าจะวนแล้วไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีฝั่งตรงข้ามนี่มันเป็น
อุ๊ยอะไรอะ แมลงเต่าทองเหรอ
มันเป็นพื้นที่หนอนอะ
อ๋อก็ถึงว่าทำไมมันมีสลามมีอะไรไม่รู้ตกเต็มเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยแผล เชี่ยเชี่ยหนอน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 เชี่ยเชี่ยหนอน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 
อะไรวะ เฮ้ย
แม่เข้ามาวางกระแพงเออ
ไม่ต้องเข้า <laughs> ไม่ต้องเข้ามา <laughs> ไม่ต้องเข้ามา
ไอ้เหี้ยเลือดกู
แล้วไอ้บอสตัวเมื่อกี้มันฆ่าได้ปะวะ
ฆ่าได้
ใช่ไหมเออไอรอนใช่
ใช่ไหม อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร อ๋อรถไฟมา
ไอ้เหี้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยแม่ง ไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ากู
<laughs> เรา เราไม่เข้าใจนะเมื่อกี้ทำไมกูต้องปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดออกด้วยไม่ไม่รู้ <laughs>
แล้วก็ยืนดู
พยายามอยู่ให้เงียบที่สุดอะ อะไรดีวะ
อุ้ยโบราณสถานที่ถูกลืม
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
The Forgotten Rune เฮ้ยไปต่อได้
แครอก
แคแครอก
แครอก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 
เอ๊ะ
เอ้ยมอนมอน
ตัวอะไรอะ ไหน
ตาแดงๆมันยิงปืนใส่อ่ะโอ้ยมันมันไม่ใช่ยิงปืนป่ะวะมันมาฟันอ่ะไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย โครงกระดูก
มันแรงดิ
เฮ้ยเอ้ยมันตีบล็อกด้วยว่ะ
ไปดีกว่า
แสดงว่าเอาบล็อกเอาบล็อกหลบมันไม่ได้เนี่ย
เฮ้อ เบสมันจะมาอีกป่ะวะ เฮ้ย
รีบไป รีบข้ามถนน
เฮ้ยเรามาทางไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้
<laughs> รีบข้าม
รถไฟรถไฟสายด่วนมันน่ากลัวเกินไป เป็นไง อ๋อนี่ที่เราเจอ
ยิ่งกว่าชินคันเซ็น
เอ้ย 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 อุ้ย
อุ้ย เชีย
แม่งโคตรหลอน <laughs> โคตรหลอนเลย
ไม่ขี่มาทับบ้านกูไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีระเบิดว่ะ ลองเอาระเบิดไปปาใส่บอสดูไหม
เบส เบสเอาเดี๋ยวดิ
<laughs>
เอาเดี๋ยวดิ
เอาดิ เอาดีด้วย
<laughs> ไม่ห้ามด้วย
แล้วกูก็ไปเลยนะ
ทางไหนวะเนี่ยนี่ทางนี้นี่ ทางไหนวะทางนี้ถูกแล้วเอาบอสไหนอะ
เอ่อบอสนี้ดูบอสนี้ดูก่อนไหมล่ะ
มีอันเดียวนี่เอ้ยเอ้ย
สลาม
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเตรียมเตรียมวาง
มัน มันปาเข้าไปหรือมันมันปาเข้าไปหรือมันวางวะ
มันวางนี่
เหรอ
ใช่
เออเฮ้ยงั้นงั้น
เฮ้ยกูไม่มีไม่มีวอลเดี๋ยวกันเดี๋ยวก็ขุดวอลก่อน
งั้นเออเดี๋ยว <laughs> รู้รู้ใช่ไหมว่าจะบอกอะไร <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปวางนะแล้วแล้วเดี๋ยววิ่งกลับมา
เออ เออ ได้
เออพอวิ่งกลับมาปุ๊บก็ก็ปิดประตูเลยใช่ใช่
วางวอล ได้ได้ได้
ไปแล้วกู
เออ บ้าเป็ด
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหาย ชิบหายแล้ว
วอลไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
หมอช่วยเหี้ย แม่งเอ้ย
ไม่
ไปแล้ววะไปไหนก็ไม่รู้ไปก่อน อย่าพึ่ง
วอลไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
อันนี้คืออะไร
ไม่เอ้ย ไม่เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เบส ชิบหายเดี๋ยวมันเข้าสวนกูปะเนี่ย
เออ ไปไหนแล้ว
เสียวอ่ะ อุ้ย
อุ้ย มันกลับที่เดิมแล้วปะ
ไม่รู้อ่ะ เบส
อะไร เดี๋ยวย่องไปดู
เฮ้ยได้ได้
อุ้ยเชี่ยมันมันกลับแล้วมันกลับแล้ว
ใช่ไหมกูวางวอ วางวอกูวางวางกูวาง
<laughs>
วางไอ้เหี้ย จะไปขุด
ทำ
เหล็กปะ
ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกได้เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย มันโตมันโตมันโต
อ๋อมันโต <laughs> นึกว่าสลัมไปทำอะไร <laughs> มันจะชัก
มึงนี่ มึงนี่
ชักดาบออกมาแล้วเมื่อกี้
มึงนี่ แม่งเอ้ย
<laughs> เอ่อเหล็กอยู่ข้างล่าง
ไปข้างล่างเดี๋ยวนะ
มีอีกที่หนึ่ง ใช่ไม่ขึ้นแล้วข้างบนนี่อันตรายเยอะ
เพราะว่า เออเหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหาย
<laughs>
เฮ้ยแต่ข้างล่างมันก็มีดิ มันเป็นวงกลมอ่ะ
มีอะไร มันจะไม่มีกับดัก หรือว่าอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยโอ้โห แร่เหล็กตรงนี้เยอะมาก เนี่ยด้านขวาก็มีอีก
เอาเลยปะ
เอาเลย
ก่อนที่มันจะมา เบส
เฮ้ยไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง
ไม่
เอ่อฝั่งนู้นมีอีกเอาไหม
เอา
เอาเออความโลภ
เอาเอา
ความโลภนี้
ตอนที่อยู่บนถนนนี่ไม่น่ากลัวชิบหายเลย
<laughs>
กูเข้าใจแล้วทำไมเรียกถนน เชี่ยน่ากลัว อุ้ย
เฮ้ยกูไม่อยากไปไกลเลยไม่อยากไปไกล
เดินแล้วไม่มีข้างทางกูไม่กล้าเลยอะ เป็ดเป็ดเป็ด น่ากลัวชิบหาย อะไรอะเสาเปล่า
เสาอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งตาแดงตาแดง
อุ้ยตาแดง
นี่ไงตีแล้วได้ โอ้ยอ๋อไอเนี่ยไอตัวเนี้ยมัน
มี
drop คาถาไฟด้วยนะไอตัวที่ถือคาถา
มีพ่อมันด้วย เอ้าเกมนี้มีเวทด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีธนูมีเวท
เออ เชียสุดยอด
อุ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อยากดูอะเลียบด่วนน้องเลียบด่วน อุ้ยเชี่ยมันมันกวาดอะไรไปอะเมื่อกี้
อุ้ย เออมันกวาดอะไรวะเมื่อกี้
เราไปดูไหมครับเหมือนรถไฟใน Stardew
<laughs>
เฮ้ย ใครกวาดอะไรอะ ไม่
เอาไม่มีเลย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีทางเข้า
เล็กเล็กเล็ก
ไม่มีทางเข้าไม่มีทางเข้าไม่มีทางเข้า
เล็ก เล็ก หมดแล้วหมดแล้ว
เบสไม่มีทางเข้า
เฮ้ยเราไม่ไม่ไม่ไปแล้วไม่กลับไป
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้หลบได้ตรงนี้หลบได้ เฮ้ยหลบได้หลบได้
เราจะไปเหรอ
ไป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 
เฮ้ยขวามือแร่เต็มเลย
เชี่ยเชี่ยเบส
โอ้โหเชี่ยเหล็ก
ได้อยู่แหละทันแหละ
ทันแหละ แล้วแม่งเมือกสลามเต็มเต็มทางเลย
เออ เฮียเฮียใจไม่ดี
ไอ้เหี้ยโอ้ยจริงจริงมีมอนมาเกิดเอง
ไม่ เป็ดชิบหาย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เป็ด
เฮ้ย เฮ้ยตีมันได้ไหมตีแม่งเลยนี่เนี่ย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงดังแปะ อู้หู สิบสี่
งั้นย่อย copper pickaxe ทิ้งเลยนะ
สอง ครับผม ครับแล้วนะฮะเราทำงานเหล็ก นี่ไงดาบเหล็ก อ๋อเชี่ยแม่งใช้แท่งทอง อ๋อต้องครับอันนี้ก่อนปะนี่ไงนี่ไงเตาเผาหลอมแร่มีค่า เอาไว้นี่นะ น่าจะต้องทุบอันนี้ออกแล้วแหละ
อะไรอะ smelting อ๋อเครื่องหลอม เราควรจะเอาดาบก่อนหรือเราควรจะเอา pickaxe ก่อน
pickaxe ก่อนก็ได้ไหม เอา
Hearty Pepper Wrap After
อยากรู้ว่ามันจะขุดเร็วแค่ไหน เฮ้ย ทีเดียวอ่ะเบส
หูไหนดูสิโอ้โหทีเดียวแตกบ้านบ้านมันจะเป็นบ้านจริงๆสักที
เฮ้ย นี่มันสุดยอด <laughs> จะตีหนึ่งแหละไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
อ๋อ
The fuck
โอเค เสร็จตรงนี้เดี๋ยวออกแหละ โอเค วันนี้ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพื่อความสบายใจล้วนๆ <laughs> โอเค ไปแล้ว เจอกันนะครับ thank you มาก บ๊ายบาย